ห้องนี้เรียกว่าศูนย์สั่งการ ระบบไฟฟ้า
สกา สกาด้าฮะ
สกาดาบุคคลทั่วไปไม่ได้มีสิทธิ์เข้ามาในในสถานีนี้ง่ายๆนะครับ
โอ้นี่เราลงมาในระดับลึกเท่าไหร่แล้วนะครับ
ประมาณสามสิบเมตรครับ
สามสิบเมตร
ครับ
ที่เราเคยเห็นระยงระยางอยู่บนข้างบนมันจะมาอยู่ข้างล่างนี่แทน
มันอยู่ข้างล่างจริงแต่เราจัดระเบียบไม่ลกไม่ลก
อ๋อ ไม่ลบนะฮะ
การไฟฟ้านครหลวงเราเป็นรัฐวิสาหกิจคือประชาชนเป็นเจ้าของเรานะคุณเปิดเราไม่ใช่เอกชนนะที่ทำงานและมุ่งเน้นแต่ กำไรนอกจากภารกิจหลักในการจ่ายไฟแล้วเนี่ยไอ้สังคมเราต้องดูด้วยนะ